วุฒ
เดี๋ยวมาหน้าโบสถ์เดี๋ยวไปตั้งหลักหน้าโบสถ์
เนี่ยลูกศิษย์เขาแม่ครับเนี่ยลูกศิษย์เขานะครับเขาเรียนเมื่อวานส่งโรงเรียนด้วย นี่แหละ บวชเขาบวชแล้วนี่ ใครจะสอนสื่ออ่ะ
โอ้ก็แม่มติดดีจังเลยแม่ <laughs> จะถ่ายขบวน
เย้แต่กล้องมือหนึ่ง มือหนึ่ง โอ้มือสั่น แต่กล้องมือสั่น
เฮ้ยกูเกรงใจกูถือได้ดิกูถือล่มเลยนะเว้ย
เออ
คนสุดท้ายแล้ว นี่เขาเริ่มเบิร์นกันแล้วหรือว่ายัง
ไปตั้งขบวนก่อน
แค่นี้ก็รอหลังขบวนนะ
เมากันมาเนาะ
พี่เอากางเกงไว้ในรถ เอามาตอนนี้เกี่ยว ถามเนี่ยจริงจริงวะจริง